สวัสดีครับผมมื้อนี้มาหน้าครับ มาเฮ็ดหม่อง ว่านกล้าครับผมข้าวเกิดบ่ดีเนาะครับผม ครับ สถานที่จะหว่านกล้านะครับผมเฮ็ดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเกิดบ่ดีครับผม ห่างๆบ่ถึกตาเนาะ ว่านกล้าไว้ถ้าสามถ้าแซมครับผม สถานที่ว่านกล้าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวเกิดไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ว่านกล้าไว้ครับ ไว้ถ้าสามถ้าแซมเด้อ โอเคครับผม เตรียมหว่านกล้าแล้วนะครับ หว่านกล้าครับผม ข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกนะครับผม หว่านครับ หว่านกล้าแล้วนะครับ บ่รู้ว่าเหลียวเห็นเม็ดข้าวบ่เนาะ <laughs> น่าจะเห็นเนาะครับผม น่าจะเห็นเด้อ เกิดดีๆงามๆ หว่านไว้ถ้าสามถ้าแซมครับ ถ้าสามถ้าแซมเด้อครับผม ครับ ข้าวห่างหลายครับ อย่างห่าง เกิดบ่ดีปานใดเนาะ จำเป็นต้องหว่านกล้าไว้ครับไว้ถ้าสามเนาะครับผมไว้ถ้าแซมเด้อ ผู้ใดบ่มีก็มาเอาเด้อหว่านไว้หน่อยหนึ่ง <laughs> ผู้ใดบ่มีกล้า สามเขาก็มาเอาหว่านไว้น้อยหนึ่งครับผม ครับ สถาน ที่หว่านกล้านะครับ หว่านไว้หน่อยหนึ่งครับผม ครับคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องสนตึงเปื๊ยะด้วยนะครับผม สวัสดีครับ